ขัดเหรอ
ตอนเด็กมันเลยเราเลยว่าที่ว่าที่ข้าวเหรอว่าที่ทอง
สีเงิน
ที่นั่นใช่ไหม
อ่า สีเงินเลย พี่ ครูเบียร์ซื้อให้พี่นี เอาเสื้อไว้ในแผลไว้นอก อย่าเล่นดื้อนะเสียบิน <laughs> ใครทรงเครื่องเออใช่ใช่ค่ะ นี่เนี่ยโชว์ไม่ดิมุนดิรอคอไปเอาถึงเอามุนดิ
โย่
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีค่ะ
่ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เหม็นจังเหม็นหัว วันนี้ไลฟ์ต้องเลื่อนไลฟ์เพิ่งมาถึงบ้านเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีน้องกันด้วยค่ะ สวัสดีน้องเนย ไม่โสดค่ะ สภาพ พี่อยู่บ้านคนเดียวเหรอ อยู่กับเนกับเบียร์ครับแต่ว่าเดี๋ยวน้องไปกินข้าวกันพี่จอยไม่ได้ไป พี่จอยกินมาแล้ว ดูรู้เลยว่าเหม็นหัวเหม็นอะ นัดผิดเวลาแน่เลย ใช่ตอนแรกจอยจะไลฟ์ ทุ่มหนึ่ง แล้วจอยก็เลื่อนไลฟ์ เพราะว่า น้องฟุกยังไม่กลับค่ะน้องฟุกไประยองเดี๋ยวกลับมาค่ำๆ พรุ่งนี้กลับใต้ตอน น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงถ้าตื่นไหว กลับกันกี่คน กลับแยกกัน น้องฟุกกับน้องฟินไปคันหนึ่ง น้องเบียร์กับน้องเนไปคันหนึ่งพี่จอยกับพี่เกฟไปคันหนึ่งเอารถไปสามคันค่ะ เพราะว่าที่บ้านพี่จอยไม่มีรถใช้ก็เลยต้องขับรถไป กลับใต้กันหมดเลยค่ะพี่เจมส์ก็กลับวันที่ยี่สิบเจ็ดเพราะว่าพ่อพี่จอยเลือกตั้งต้องไปใส่เสียง พี่เบสกับยังพี่เบสไม่ได้อยู่นี่ค่ะ วันนี้รู้สึกว่า ทุกคน ถ้าวันนี้หน้าตึงแสดงว่า <laughs> รู้สึกหงุดหงิดยังไงไม่รู้อีกแล้วอะ ไปเดินมาแล้วเวลาไปแบบไปข้างนอกมาหรือว่าไปที่คนเยอะๆแล้วมันจะมันจะหงุดหงิดอะ แล้วมัน มันดาวมันดึงอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย อย่านอนดึกพรุ่งนี้เดินทาง ไม่ ไม่ดึกค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เก็บของเลยนี่ เหมือนกระวนกระวายไม่ได้กระวนกระวายนะแต่มันรู้สึกว่าเราหงุดหงิดอยู่ ไปละลายซับมาใช่ไหม ใช่อยากได้อะไรก็ต้องซื้อเองอยากได้ไม่ใช่อยากได้อะไรซื้อเองอยากได้อะไรก็ต้องผ่อนเอง ดึงมาสติเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปกินน้ำเย็นๆก่อนแก้วหนึ่งไม่งุนงิดเดี๋ยวไม่น่าละ พยายามอยู่แป๊บหนึ่ง แต่ใจต้องไปจะไปกินน้ำแป๊บ
มาเลย
ในเปาในห้องข้างบนในเปาเปาที่พี่พายอะ
โอเค
จอยไม่ ไม่กลับไปบ้านยายบ้างเหรอตอนนี้ที่บ้านยายมันบ้านยายมันไม่มีใครแล้วอ่ะยายก็เพิ่งเสียตาก็เสียทั้งมันมันไม่รู้จะไปทำไมแล้วอ่ะ โว้ย กินไอติมค่ะ อ๋อเมื่อกี้ไปร้านส้มตำมา โอ้โห สั่งส้มตำโคตรเข้มตอนเล็กสั่งตำปูปลาร้าเข้มแล้วจอยเป็นคนที่กินเค็มซึ่งคิดดูว่าพี่กินเค็มถ้าพี่บอกว่าเข้มอะ ว่าเข้มแล้วนะก็เลยแบบให้เขาไปใส่มะนาวแต่ห้ามแล้วก็มันหวานอะก็เลยให้เขาไปใส่มะนาว พอเสร็จอีกตำตีนไก่มา เข้มว่าส้มตำนั้นแบบ คือแม้แม้แต่เลือกกินผักอะเลือกกินผักเลือกกินตีนโดยที่แบบไม่กินน้ำอะกินไม่ได้อีกแบบพี่จนซ่องยางอะเอาไปให้กระปุงไหมอะ โอ้โหแล้วแบบหิวเพราะว่าเป็นมื้อแรก ตะกี้เลย ไม่มีพีเคค่ะหิวเป็นมื้อแรก หงุดหงิดอีกโมโหหิวแหละรู้แล้วโมโหหิว
กินข้าวเลยกินข้าว โอ้ยไอ้ ไอ้ร่มใจมาแล้วนี่
อ๋อเข็มขัดเข็มขัดเหรอ
แล้วเราเล่ตอนเล็ก ตอนเด็กมันเล่เราเล่ว่าที่ว่าที่ข้าวเหรอว่าที่ตอง
สีเงิน
ที่นั่นใช่ไหมเออตัวอะไร
อ่า สีเงินเลย
นะโอเค นะ ใน
น้องซื้อให้
มัน
เลิศ สวยไหม นี่เขาน่ารักแฟนเขาซื้อให้ทุกคนเข็มขัด Gucci ครูเบียร์ซื้อให้พี่นี ร้อยและ แฟนเขาเลยตาอิจฉาสีดำใช่ไหมนี่
มันที่เรามาแข่งกัน
เพราะว่าตอนแรกอะที่ว่าไปไอคอนกันแล้วมันมีเส้นใหญ่แล้วเนเขาผอมเออเส้นมันใหญ่ไป <laughs> แล้วเนเขาผอมแล้วต้องรอของ นี่ แฟนซื้อให้ ร้อยแล้ว
อ๋อไม่ใช่ละ ผมใส่ไปก่อนอ่านใจเลย
ค่ะ
ผมว่าตั้งไว้ไม่รู้ใช่มันแปลงเลยน้องว่ะใส่เลยลงมา
โอ้ยใส่ไปเถอะ เพลงเพลง เปล่าเต็งกับ
ใช่เดี๋ยวจะผมใส่ไหมใส่
จะว่าทำไมก่อนซื้อมาไม่ใช่บาร์
เลยไปตั้งใส่ในนู้นในโซโช
เขา เนบอกว่าจะไม่ใส่มันแพง ไม่กล้าไม่กล้าใช้ มาเพใส่เอง ทุกคนรู้จักไหมอันนี้คืออะไร เขาเรียกกันว่าอะไรที่นอน
เขาเรียกกันว่าใคร
เขาเรียกไข่ เขาเรียกไข่อะไรวะสรุป อู้ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องแอลด้วยครับ ว้าว ว้าวใส่เลยง้อใส่เลยง้อต่อเดียวไป
นี่ เอาเสื้อไว้ในเอาไข่ไว้นอก
ต่อเดียวไป เอาเสื้อไว้ในไข่ไว้นอกอย่าเอ็นดื้อนะเสียบิน <laughs> ใครทรงเครื่องเออใช่ใช่ค่ะ นี่เนี่ยโชว์ไม่ดิมุนดิรอคอไปเอาถึงเอามุนดิ
โย่
นี่ นะ ใส่เสื้อแบรนด์ในเงินด้วย
ผมจะไปกินข้าวครับ
ถูกทิ้งจอยโดนทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียว
โย่ เปมาเปมา เดี๋ยวผมเปิดเปิดเปลี่ยนเพลงเลยมันเบาไป
อารมณ์ดี ควายแมทมาส่งเหรอ ฮะ
มัน
ดีเมทไม่เอาไปใส่ คนคนครับ
อกหักนะ
คึกคึกที่จะได้ไปกินข้าวหรือว่าได้เข็มขัด
ทำไรก็ ทำไรก็ไม่เข้าตาคนไม่ใจ
พี่เอ็มมาแล้ว
โยโย่พี่เอ็มสวัสดีครับ
บอยวาดีอะไรเนาะ
เนี่ยแหละ
ไบเกอร์บอย
สวัสดีไบเกอร์บอยนะครับ เจอกันปลายเดือนครับ
เราเดียว บอยหัวใส่นะ อันนี้เลยใส่ต่อไปไฟ สวัสดีพี่ออนครับ
อะไรอะไร โยโยโย
เฮ้ยขอบคุณพี่เอ็มครับ
ตอนนุษยาแต่งตัวอยู่ครับตอนนี้ มืดแล้ว ตัวหารถก่อน
โอนไหน
รถเธอ
<laughs>
ไม่ใช่รถปัสสักวัน ฮัลโหลครับ โอเคโอเคนั่งข้างนอกเลย
หน้ากลมจัง
ครับ
อร่อยอร่อย ขอบคุณพี่เอ็มครับ ดูครูหน่อย
เอา ชิบหายแล้ว
ไปไหนแล้ว
เล่นโอเคเลย
เอ้ย น้ำเกือบหกอยู่แล้ว
เล่นโอเคเลย
นี่ไง
เนาะ นี่
เขาบอกเขาจะไม่ใส่เพราะเสียดาย
<laughs> ผมจะพาแฟนไปกินข้าวกันนะ ผมจะพาแฟนไปกินข้าวกัน ผมยังไม่พาพี่จอยไป เพราะพี่จอยเป็นคนขี้เกียจ ไลฟ์ก็ขึ้นผิดเวลา ไปเดินช้อปปิ้งอยู่จ่ายค่าจอดรถตั้ง
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ อ๋อ ที่ว่ารออยู่หน้าหมู่บ้าน
ตะกี้ไปลงค่าจอดรถที่เดอะมอลล์มา คือจอยชอบจอดข้างล่าง ครึ่งชั่วโมงแรกมันจอดชั่วโมงแรกมันจอดฟรีชั่วโมงต่อไปมันสามสิบบาทก็คิดว่าเตงคงจะไปไม่เกินสองชั่วโมง ตอนลบสี่ชั่วโมงห้านาที มันก็เลยตัดไป ร้อยยี่สิบบาท ไปเลยครับ
เอาเอากุญแจรถคันไหนไป เนี่ยรถพี่จอยไปเหรอ
ไม่รู้เห็น ขอบคุณน้องแพรจ้า เราอยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านคนเดียวแล้ว กินไข่สามลูกแล้ว
ก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอ